สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า FruttiDino ครับ ที่กำลังอยู่ในช่วง Pre-Sale ครั้งที่ สอง ครับ เกมนี้เรียกว่าเป็นลูกรักของเพจ Play a lot เหมือนกันนะ เพราะว่าติดตามมาตั้งแต่โปรเจกต์เริ่มตั้งขายในช่วงปีที่แล้วเลยทีเดียวครับ คลิปนี้ครับเราจะมาอธิบายเรื่องการ Pre-Sale และกิจกรรม AirDrop ของเขาครับ ที่มาแจกให้กับผู้ร่วมกิจกรรมนะ ถ้าใครจำได้นะครับ FruttiDino เคยลงขายใน Binance Nft มาด้วยครับ และตัว Legendary ราคาสูงถึง สองแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะฮะ ตีเป็นเงินไทยราวๆ แปด ล้านบาทครับ และขายได้ด้วยนะ <laughs> รายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวตัวอีเวนต์ของ FruttiDino เฉยๆ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วกลุ่ม Facebook Playalot ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารสำคัญในวงการเกม Nft นะ เรามาพูดคุยกันถึงโปรเจกต์คร่าวๆกันก่อนละกันนะครับ เกี่ยวกับ FruttiDino นะฮะ เป็นเกมที่มาจากทางเกาหลีนะครับ ทีมผู้พัฒนาเนี่ยเขาเปิดหน้าเปิดตากันทุกคนนะ และมีประสบการณ์กันมาหลากหลายเกมนะครับ หลากหลายบริษัทเลย ไม่ว่าจะเป็น Netmarble Ragnarok Online สอง อ่า Audition สอง ด้วยนะครับ และอีกหลากหลายค่ายครับ มาร่วมกันทำเกมครับ ที่มีภาพต้องบอกว่าน่ารักมากเลยทีเดียวฮะ partner ของเขาก็ไม่ธรรมดานะครับ ที่ผมเคยรายงานข่าวไว้ก็ตัว อี วาย แอล ครับที่พัฒนาเทคโนโลยี Blockchain ตัว NeoWish ครับ ที่มีประสบการณ์ในวงการเกมเหมือนกันนะ ในหลากหลายเกมเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็มีการรายงานข่าวของตัวโปรเจกต์ FruttiDino ผ่านทางสำนักข่าวต่างๆด้วยครับ เรียกว่าช่วงก่อนหน้านี้มีการฟาร์มเพิ่มพลังกันมาอย่างเต็มที่ครับ และในช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับ ทาง FruttiDino มีการขายตัวละครลงบน Binance Nft ครับ อย่างที่บอกกันเนาะ ตัว Legendary แพงถึง สองแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ และขายหมดด้วยนะครับแต่จะให้พูดไปครับ ก็อาจจะเป็นส่วนของทางทีมงาน หรือว่าทาง partner วี ซี มาซื้อก็ได้นะครับ เพราะงั้นเราจะไปดูในราคากับตัวปกติทั่วไปครับ ดูซิว่าตอนนี้ปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้างครับ ราคาตัวปกติครับที่เปิดตัวในการขายนะฮะ ตัว normal ครับ ตัวธรรมดาเนี่ยเริ่มต้นขายที่ราคา สองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ อันนี้คือราคาที่ต่ำที่สุดนะ ปัจจุบันครับ ถ้าใครไปดูในตลาดของ Binance Nft เองครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ครับ เรียกได้ว่าขึ้นมาเกือบเท่าๆตัวนะฮะ และแบบแรครับ ทางฝั่งขวามือ ราคาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์เข้าไปแล้วครับ เริ่มต้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดแบบแรก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่ง เท่าตัวกว่าๆเหมือนกันครับ ถือว่า Nft ของโปรเจกต์นี้ครับ มีคนสนใจถือค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับโปรเจกต์อื่นๆนะ ที่เมื่อขายเสร็จแล้วครับ คนมักจะมาเทขายถูกกว่าราคาที่เขาเปิดตัวด้วยซ้ำครับ แต่ตัวนี้ขึ้นมาเกือบเท่าตัวฮะ เอาละฮะ พักกาวไว้ก่อนเท่านี้นะครับ ไปดูกิจกรรมที่เขากำลังมีอยู่ในปัจจุบันนี้ดีกว่าครับ กับ Second Presale Token การขายเหรียญครั้งที่สองครับ และเขาบอกว่าเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ สำหรับก่อนที่เหรียญจะทำการ list ขายทั่วไปครับ โดยใครที่เข้าไปซื้อครับต้องมี whitelist ต้องมี whitelist นะเพื่อเข้าไปซื้อนะครับ ใครไม่มีเข้าไปซื้อไม่ได้นะครับ การทำ whitelist ครับนอกจากได้รับสิทธิ์ซื้อแล้วครับ ยังได้รับกล่องนะฮะเอาไปลุ้นรับ AirDrop ต่างๆด้วยครับ รายละเอียดเป็นไงอ่ะเราไปดูกันครับ ใครสนใจนะครับ สามารถเข้าผ่านทางลิงก์ของทาง กริม ดอท ไอ โอ ได้นะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะทำได้ตั้งแต่วันนี้ครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมครับ และในช่วงเวลา Pre-sale ครับ คุณเข้าไปซื้อได้ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมครับ มีเวลา หนึ่ง สัปดาห์ในการซื้อนะ โดยข้อจำกัดครับ คุณจะต้องทำทั้งหมด เจ็ด ข้อให้ครบครับ สามารถยกเว้นได้ก็คือส่วนของการรีทวิตแล้วก็การเชิญเพื่อนอ่ะไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนก็ได้นะครับ ในข้อแรกครับ เขาจะให้คุณใส่ ไอ ดี จากทางเว็บไซต์ FruttiDino ครับ ซึ่งตรงนี้คุณต้องสมัครก่อนนะ อันนี้ดอกจันไว้นะครับ ถ้าใครเข้าไปทางเว็บไซต์หน้าเว็บของเขาเนี่ย ตรงนี้จะหาเมนูไม่เจอนะ ผมไปถาม developer มาแล้วนะครับ ต้องใส่ ยู อาร์ แอล fruttydino dot com และ slash ด้วย login เข้าไปครับ เพื่อทำการสมัครอีเมล หลังจากนั้นคุณเอา ไอ ดี ของคุณนี่แหละ มาใส่ในช่องของ Gleam ครับ ในช่องแรก แต่ถ้าใครมี ไอ ดี แล้วจากการที่เคยสมัครมาก่อน ก็นำ ไอ ดี ของคุณมาใส่ได้เลยนะฮะ ในข้อต่อๆไปครับ จะเป็นการร่วมกลุ่มต่างๆ Telegram Discord ตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่นะเนาะ และถ้าหากคุณได้รับ whitelist แล้วครับ เมื่อทำการเข้าร่วมซื้อ Pre-sale ครั้งที่สอง ยังมีส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมกันอีกนะครับ ในการซื้อทุกๆ ห้าร้อย เหรียญ เอฟ ดี ที ครับ จะมีการแจกกล่องกาชาปองเป็น Lucky Box จำนวน หนึ่ง ใบครับ อันนี้ผมถาม dev มาแล้วเหมือนกันนะ ถ้าซื้อ สองพัน เอฟ ดี ที ครับ เขาบอกว่าจะแจก สี่ กล่องนะครับ ก็คือ หนึ่ง กล่องทุกๆ ห้าร้อย เหรียญนั่นแหละฮะ ในกล่องครับจะมีสิทธิ์สุ่ม ซึ่งของในกล่องไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ มีสิทธิ์ได้รับทั้งตัวละครแบบ rare แล้วก็แบบ normal ครับ และได้รับเหรียญด้วยนะ <laughs> เอฟ ดี ที ครับ ไล่ตั้งแต่ สิบ เหรียญไปจนถึง หนึ่งหมื่น เหรียญครับ ถ้ามูลค่าเหรียญเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ยู เอส ดอลลาร์ หนึ่งหมื่น เหรียญก็ก็หารสองนะฮะ ห้าพัน ยู เอส ดอลลาร์นะ แจกไปแบบฟรีๆนะครับ โดยจากกล่อง Lucky Box นั่นแหละครับ มูลค่ารวมที่เขาจะแจกครับ Nft ทั้งหมด สามสิบสาม ตัว และเหรียญ เอฟ ดี ที ทั้งหมด ห้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เหรียญ เอฟ ดี ที ครับ หรือตีเป็นมูลค่าเงินไทยเนี่ย ประมาณ สิบ ล้านบาทเท่านั้นเองครับ <laughs> เรียกว่าแจกกันเยอะมากๆนะครับสำหรับกิจกรรม AirDrop ก่อนเกมจะมาครับ ยิ่งกว่าซื้อกาชาอีกนะ เพราะถ้าหากคุณซื้อกาชาเนี่ย คุณจะได้มาแค่กล่องครับ อันนี้ได้ทั้งกล่อง แล้วก็ได้ทั้งเหรียญที่คุณซื้อด้วยนะ เออ มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลรางวัลใหญ่มากๆนะครับ ผมที่ซื้อไปรอบแรกเนี่ย น่าจะโดนในรอบนี้เหมือนกันนะฮะ ถ้าได้รับสิทธิ์เข้าไปซื้อเนาะ สรุปแล้วครับ Pre-sale ครั้งที่สอง ครั้งสุดท้าย คุณจะต้องทำผ่าน Gleam ครับ เพื่อเข้าร่วม ไม่ผ่านไม่ได้นะครับ ต้องได้ whitelist ก่อนนะ และมีสิทธิ์ได้รับกล่องกาชาปองแถมเมื่อซื้อเหรียญด้วยครับ ใครสนใจรายละเอียดครับ เพิ่มเติมของตัวเกมเนี่ยผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะ ไปดูคลิปย้อนหลังได้ครับ มีถึง สองถึงสาม คลิปเลยทีเดียวครับ และบอกเลยว่าโปรเจกต์นี้ไม่ธรรมดานะครับ เข้าไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านทางกลุ่ม Telegram ของคนไทยได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ